สวัสดีครับ วันนี้เรามีที่ที่จะมานำเสนอนะครับ ก็คือแถวเขตจตุจักรครับผม นะฮะ ถ้าคุณเดินทางมาจนถึงถนนวิภาวดีนะครับผมตรงมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นซอยทางเข้าคือ ซอยวิภาวดี 34 นั่นเองนะครับผม นะฮะ หรือว่า ทางเข้าของสำนักงานเขต จตุจักรนะครับเลี้ยวเข้าไปครับประมาณ 200 เมตรนะครับ จนสุดซอยนะครับ คุณจะเห็นสำนักงานเขตอยู่ทางซ้ายมือนะครับ และที่ของเราจะอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานเขตนะครับผม ตอนนี้นะครับเขาให้รับฝากรถยนต์ครับผม นี่คือพื้นที่ที่เราจะขายครับ พื้นที่ทั้งหมด 169 ตารางวานะครับ ตารางวาละ 140,000 บาท ที่ถมแล้วนะครับผม เหมาะมากกับการสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างหอพัก เพราะสามารถสร้างได้ถึง 8 ชั้นครับ เป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สวยงามมากๆ เอกสารสิทธิ์นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผม สามารถโอนได้ทันที ถ้าเราเทียบแผนผังจากโฉนดนะครับ จากบนท้องฟ้านะครับ จะเห็นพื้นที่ได้ชัดกว่านะครับ และนี่คือพื้นที่ของเราครับผม หน้ากว้าง ที่ติดถนนคือ 20 เมตรนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ นี่ ยาวมาจะถึงตรงนี้นะครับ กว้างขวางครับผม แล้วอย่าลืมนะครับเบลเบอร์บีนักรีวิวที่ดิน รับซื้อขายฝากฝากขาย ถ้าคุณมีที่ต้องการขายฝากหรือฝากขาย ติดต่อเรามาได้ครับผม สวัสดีครับ สนใจที่แปลงนี้ติดต่อได้ที่ 062-608-9065 ID Line ก็เป็นเบอร์เดียวกับโทรศัพท์เลยครับ เบลเบอร์บีรับขายฝากฝากขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศ